โอ้ยมืดมืด
ไอ้กูเก็บปืนกลไว้ป้องกันตัวแป๊บ
พี่เปลี่ยนกระเป๋า เปลี่ยนกระเป๋า
ไม่ไม่ไม่พี่เก็บไว้ป้องกันตัวอยู่
ช่วยด้วยอยู่หน้าก็สองตัว
ไปแล้วกินน้อยเยอะเยอะกินน้อยกินน้อยเยอะ
ฮัลโหลเพื่อน
ตีบัตเตอร์
รับตีรับตี
ตีมาตีบัตเตอร์
เอ้ยขอบคุณมากพี่
แต๋วมายังแต๋ว
ใครบอกเนี่ย ใครบอก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไกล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 พี่ขอกระสุนหน่อยไกล ไม่มีปืนกลอ่ะ
ใครบอกอยู่ไม่โดน
โไม่สามไม่สามไม่สี่ไม่ห้า
อ้
ไปแล้วสอง
นี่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 ตรงนี้
ไปแล้วสาม ไปแล้วสามไปแล้วสามมันยิงเหยียบคู่ มันยิงผ่านกูสอง ปั๊บยิงผ่าน
แตกแตกแตก
เข้า
ใครยิงผมวะพี่
โหลสไนหลังเข้าสไนหลังเข้า
I'm not a savior, just a sinner. I'll feel your passion, I'll make your heart collapse. Want your glory, your satisfaction. I'll show you crazy, push you to the edge. You know I'm poisonous, a snake so venomous.
ฉันล้มตัวลงนอน เริ่มสว่าง วันนี้เพลงฟังและเดินเธอเป็นผู้จานเพื่อให้นางฟ้าจะแรงลงมาในดาวค้าง โดนความเมืองโด่งดังถึงลูกโบราณอายหักคงติดดอยอย่างเบาบ้าน ที่ไม่มี อยากเจ้าและยังมีชีวิตที่ยังเป็นแค่พอใจเนื้อตัวเธอเข้าใจ ตอนนี้ ชีวิตเดินไป ไอเดินทางจะเป็นละอองเจียงไฮ้ห่างบ้านมาหลายปีที่ความสุขอย่างเดียวได้ ยังมันยังไม่พร้อมจะใช้ชีวิตเมืองกรุงคิดถึงเอื้อมมือจากพ่อแม่ที่คอยจูงคอยจูง ฉันล้มตัวลงนอน
ไอ้มึงฟังนะ
เสมอ ว่าพรุ่งนี้จะเริ่มสว่าง วันนี้เคว้งคว้างเหลือเกินเพื่อจะปูจันเพื่อมีนางฟ้าจะแรงมาดังกล่าวขานหวนกำเมืองให้โด่งดังถึงลูกหลานไอ้ นักร้องติดดอยไปตามกาลเวลา ธรรมดามองบนฟ้าแสนไกลเป็นคนธรรมดามองบนฟ้าแสนไกล คนธรรมดามองบนฟ้าแสนไกลแค่คนธรรมดาที่มองบนฟ้าแสนไกล
ย้อนกลับไปสมัยที่ใช้ไม่ได้นะ พัฒนาไปสู่การมาใช้เป็นคอนเสิร์ตด้วยการวาดฝันเธอกับฉันจะเป็นแรปเปอร์ได้เจอได้เจอ ที่ดอยน้องเฝ้าคอยพี่จะชี้นำวันไหนที่ฉันจะไม่คอย แม้ว่าเส้นชัยจะอยู่ไกลต้องไป
หน้าพี่
รักกูรักมึงกันทีน้อง ดอย
ตายตาย
กลับไปในสมัยตอนก่อน วาดฝันและมโน อยู่ติดดอยไม่ถึงโล วาดฝันกันที่ตีนดอย
ก่อนที่ฉันล้มตัวลงนอน เรื่องอื่นเสมอ
หมวกหลุดหมวกหลุดเพื่อนช่วยด้วย
เริ่มสว่าง เคว้งคว้าง เธอจะปูจัน
ตายโอ้
นางฟ้าจะแรงลงมาดังกล่าวขาน โด่งดังถึงลูกหลานไอเป็นนักร้องติดดอยไปตามกาลเวลา
สามคิงตาย
ล้มตัวลงนอน
ลูกปืนผมหมด
ใจนั้นคิดถึงเรื่องอื่นเสมอ ว่าพรุ่งนี้จะเริ่มสว่าง วันนี้เคว้งคว้าง
เพื่อนสามคิงตาย
นางฟ้าจำแรงลงมาดังกล่าวขานหวนกำเมืองให้โด่งดังถึงลูกหลานไอเป็นนักร้องติดดอยไปตามกาล
ยิงยิงกดฝั่งนั้นเร็วๆยิงฝั่งนี้ยิงให้ กดมา เออกูกูยิงผีตายนึกว่ายิงคน ตายตาย
ครับผมตรงบ้าน
ไปไป
ผมพ่อศพไม่ยอมเข้ามาเกินมาเลย
หลังบ้าน
เอออะไรเอ้ยอะไรกูรอดอยู่เป็นคันนี้นี่วะ โอ้ยิงอย่างลาวเลยกูไม่ตายหรอกไอ้ควาย
สัตว์ ก็นั่นน่ะสิมันเห็นได้ไงมันเห็นได้ไงก็นั่นน่ะสิ
เนี่ยกูอยู่หลังปั๊มเนี่ย
ดูดูดูแคปโคตรสว่างเลยแม่งเปิดโปรเลยด้วย มันเห็นได้ไง โอ้ยอย่าตายจะตาย
โอ้มันยิงเข้ามาในบ้าน
กลางคืนกลางคืนหรือเช้าอ่ะพี่
ล็อกตาย
มันสามมาอย่างนี้เหรอวะแคนเฮียเนี่ย
ใช่แล้ววะเนี่ยโหดโหดจังวะไอ้สัตว์
สุด
นั่นยิงกูตรงหินเลย
ยังไม่เห็นตัวยิงทะลุผ้ามาเลยอ่ะ
เออปกติเขาจะโดดเช็คแคนเฮียนี่ไม่ต้องโดดเช็ค
ไม่ต้องโดดเช็คเลยยิงทะลุผ้ามาเลย
ใช่ไหมครับ เอ่อหกสองครับไอ้กุ้งตายเหรอ
กูไม่ตายแต่กูหน้ามืด
ในของกูไม่
เอากูแล้วเอากูแล้วเอากูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงตามมาอย่างนี้เหรอ มึงยิงตามผ้ามาอย่างนี้เหรอ